ทางนั้น
เนี่ย
เอาสำบายดีพี่น้อง มามามา
แม่ชมพู่
มากินข้าวมากินข้าวมากินข้าวพี่น้อง
สวัสดีค่ะมากินข้าวแลง เทื่อที่สองมาบ้านพ่อยุทธแม่ติ่งพี่น้อง
มาแม่ชมพู่มาแม่ลูก
เขาไม่อยาก
เอา
จักมันเฮาแม่มันหยังดอก
เอา จังซี่แล้วให้มันก็หยานเด้พ่อ มามาพี่น้องมากินแซ่บแซ่บแซ่บนำกัน
ใช่ไหมแม่
อืม
อืม
อันนี้ก็ยำพวดๆคือกัน
เพื่อจากต้นลง ส่วนผมมากตัวนี้ค่าต้นอยู่ ถ้าจะไปเรียนทุ่มหนึ่งที่มื้ออื่น เลิกตี 2
แม่นละมันแขนยาวอยู่ดอกโอ้ยก็เอาไปวางไว้ทั่วทีบทั่วแดน
ยันบ่กิน
โอ้ย หนมบ่ นั่นดอกมันย้านปากเหม็น หาเว้ากับผู้บ่าว
ผู้บ่าวดอกมึง
<laughs>
นอนอ้าปากสวอน
เอา อ่านลงปอกลงปั๊มเซบอกเซเว่นไปซั่นดี
บ่มีปั๊มเขา แม่โอ้ได้จิกันเนาะต้องขอนอนรับนะแม่
โอ้ อาปากซอวออยู่ <laughs> เอาว่างั้นคือว่าแหวะแหวะอยู่ย่างออกมาทันทีได้อาปากซอบออยู่
แม่ก็บ่ถ่ายคลิปหลาลงเรียวเนาะ มีพี่น้องมีหยังเนาะมันแม่ก็
ตายแล้วแม่ก็ว่า
เอาน้ำปลามาหยอด
ทันทีได้ไปทางเขาไว้แต่ ออกมันถือนี่กินออกมาทันทีได้อาปากซอวอ
แม่ปิดในต้นแม่บ่เนี่ย
หึ
แม่ปิดในต้นแม่ติ
โอ้ยแม่ปลูกอยู่หน้าก็บักหลาย
อยู่นะ บักหลาย
แม่ปลูกอยู่หน้าบักหลายอันแม่ปลูกไว้นี่มันบ่เกิดซื่อๆต้นนี้เกิดต้นเดียวแม่ปลูกอยู่นี่จนสุดเพีย
มันตายบ่
น้ำหึมมันบ่เกิดเลยมันน้ำหึมมันเลย
มันบ่เกิด
มันหึมโพดมันเลยบ่เกิดอะไรบ่ พุ่นอยู่นาพุ่นจั่งหลาย แม่ปลูกไว้ มาแข้งเอามา เอาน้ำล้างแล้วเอาแช่ไว้จะได้จั่งเหลียง
ผมไม่ได้กินเลย
เออเสียดาย
มักหลาย
เสียดาย ลืมเทน้ำออก
เอาไปคั่ว
มันก็บ่หลายฮอดปานนั้น
เอาไปเป็นเพราะเป็นพิธีสีสันแกงพะแนง พะแนง
<laughs> ยังมันนั่นได้ถิ่มแล้วมันน้ำแช่แช่น้ำมันเลยออกเหลียง แต่พอหยุดก็บ่ได้กิน <laughs> เอาล้างแล้วเอาล้างว่าสิล้างน้ำบัดนี้ลืมข้าว จนฮอดมื้ออื่นเช้ามันคือเป็นออกเหลืองๆ
กินไม่ได้หรอกที่แรกเขาว่ามันลวกไว้
เอาข่อยมาเบิ่งเอามันคือเป็นจั่งซี้แต่ว่าเอาผู้ใดบ่เอาหวดไปงุ้มคุไว้มันร้อนบ่
แล้วมันไงเรากินหรือติ
เรียกเพิ่นกินอยู่ทางพุ่นกับยาย ยายบุตร
นี่ยังกับคนนี้ต้มปลา
ตุ้มมาข้าวหน่อย
ว่าจะลงหวยไปวานเมื่อกี้จากมือก็บ่ได้ไป
3 4 5เด้ของบ้านพักวันที่4เด้4 5 6 นี่เด้
ส่วนพอหยุดไปจักมื้ออยู่ดอกบ้านป่าขาวนี่อยู่ห้วยน้อยนี่
ถามบักบอถามบักเด็กอยู่ถือบ่วันว่าบ่ว่าซั่น
เอามื้อเฮามามื้อนั้นคือเห็นบ่อนอยู่มื้อไอ้เน็ตมาส่ง
นี่ก็ไปวานบ่ถือจักตัว
เอามันคือบ่อนอยู่ว่ะ
ผม วานเป็นตัวบักบอนบักใหญ่บ่ถือบ่พะนะ
มันแหหยัง
จัก
แหนั่นต้องว่าแหหยัง แหห่างหรือแหที่ เอาบ่เห็นเขาเจ้ายกสะดุ้งเนาะ
โทรศัพท์เล่นบ่ได้ก็เลยนอนหลับ ลืมรหัสหน้าจอ
แม่ครัวเฮ็ดแล้วคือบ่มากินพู้นแหล้วมันแม่นวางยาเราบ่ <laughs> วางยานอนหลับวางยาสลบ
ไปสลบต้องรถอีก
อีหลงห้ามสลบเด้อเป็นหมู่พ่อยุทธเด้อ
โอ้เลี้ยนอนจักตื่นหนึ่งพุ่นละ6 ทุ่มจังไป
หูเมียลูกบ่ล่ะเฒ่า
บ่เมียก็ไปฮอดเบิดเช้าพุ่นละ
บ้า สิฮอดมื้ออื่นเช้ายามใดสิไปฮอด ไปยามมื้อเช้า สิบ่ายพู้นแหล้ว
บ่ได้คลิปแล้วมื้ออื่น
บ่ได้คลิปแล้วมันไปค่ำเนาะฮอดค่ำเนาะ เวทีก็ตั้งแล้วก่อนเท่านั้นแหล้ว
นี่แหละกินข้าวแล้วก็ไปเลย ขี่เล่นหัวไป ตัวฮอดมุกดาหารปุ๊บไปนอนเรือนหลากแล้วตื่นเช้ามาจั่งไปก็ได้ตั่ว ส่ำนี้บ่ทันนอน
บ่แม่นบ่ จากมุกดาหารไปพุ้นบ่เป็น 100 โลพุ้นติ
บ่ฮอด โอ้ย จะมาฮอด 100 โลจั่งใด
ฮอดตั๊วเนาะ
บ่ฮอด ของหนู บ้านหนูอยู่ติดอันเขตธาตุพนมนี่แหม
ธาตุพนมก็จากธาตุพนมไปนครพนมก็เท่าใด
จากบ้านนั่นไอ้แป้งไปก็ 50
50 กว่าโลพุ้นน่ะ
ฮอด 180 หนึ่ง
โอ้ย ส่ำฮอดละแป้ง 80 หนึ่งพุ้นนะ
มันจริงเขาบ่กิน
เออ ให้กิน ถ่ายคลิปแล้วจึงกินก็ได้
หมดพอดี
ให้กินหมดตัวคัน จัก จัก
ถ้ามันแตบเนาะ
เออ
ได้ดูด้วยไหม ได้ดูด้วยไหม
แซ่บบ่ตำบักหุ่งพ่อใหญ่
นี่พวกเขาอยู่นี่ ไปเบิ่งไหนนี่ ไป
น้ำจิ้มซีฟู้ดสามรสชมพู
ฮ้อน เอ้ย
เป็นคือตามัวๆ บ่เว้ย
เข้าไปเส้น
บ่ทันอยากปะนะ
กาฬสินธุ์อันเราจะเข้าไปทางนี้เนาะ
คือมุกดาหารนี่แหละ คำชะอีดงหลวงนี่แหละ โอ้ โอ้ หมดก่อนแล้ว
ปานนั้นว่าสิลดหุ่นตั้งแต่ปีกาย <laughs> ในหญ้าออกนี่นั่นไง มันกูสิกินแซ่บ
กินน้ำเปล่าซื่อก็แซ่บ
พอหยุดถูกต้องเลยพี่น้อง แต่กินน้ำเปล่าซื่อก็แซ่บ เอา สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สำบายดีพี่น้อง เอา กินข้าวแล้วก็เดินทางต่อ